นะคะแต่เราจะมาอัดคลิปในอัปเดตวันเสาร์นะคะ เมื่อกี้มีอีเวนต์ barrier นะคะ ไม่รู้คืออะไรแต่มันเหมือนเป็น barrier ตาข่ายครอบคลุมทั้ง map แล้วก็มีเป็น ดีเจแซมนะคะ นี่ทุกคนป้าให้อันนี้ของข้ามาป้าบอกว่าป้ามือลั่น ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมคะมันคืออะไร มันคือหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ของข้าวเจอแล้วค่ะต้นกดเผลอกดถ่ายรูปของข้าวเจอแล้วค่ะต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงของข้าว มันอยู่ในหลืบค่ะ หายไปไหนเนี่ย เห็นไหมทุกคนส่วนข้าวมันจะเริ่มเป็นหลุมดำขึ้นไปทุกที เนี่ยต้นเนี้ยทุกคน ใช่ปะ ใช่จริงด้วย ทุกคนของข้าวเพิ่งของข้าวถางตรงนี้ออกอะแล้วเพิ่งรู้ว่ามันมีบักเอ็กซ่อนอยู่ในนี้ ของข้ามี moon mango ด้วยนะคะ นี่ก็ถางอะไรอะดินเหรอ เราจะมาเปิดกันนะคะเราจะไม่ท่องคาถาอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่หลับตาด้วย อุ้ยได้มดดีอยู่นะมันไม่ได้ แล้วคนบ้านไหนเขาจับมดอย่างนี้เนี่ย แต่คือขาน่ากลัวมากเหมือนแมงสาบเหมือนแมงสาบ แล้วก็ ข้างกล่องแดงด้วยนะคะ อยากได้ที่มันเป็นดวงจันทร์แล้วก็ห้อยลงมา ไม่รู้วาสนาบุญเราจะได้ไหม ได้แบบได้รั้วแล้วก็มีโซ่นะคะ น้องเขาไม่ค่อยอยากได้แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดได้แล้วเราก็ต้องเปิดหลายๆอันเพื่อที่จะแบบเอามาวางเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ย เปิดไข่กันค่ะไม่ต้องคาถาอะไรทั้งนั้น อันนี้น่าจะไม่คาดหวังค่ะ นกแก้วสีรุ้งไม่ใช่นกแก้วมาคอ เฮ้ยของดีนะนี่เฮ้ยโชคดีโชคดี อุ้ย เผลอหยิบอาวุธชีวภาพขึ้นมานะคะจากไปนี้ต่อไปนี้นะคะของเขาจะเรียกไอ้ต้นหม้อข้าวแม่หม้อแกงลิง ที่ ป้าเผลอเก็บมาแล้วมาให้ให้ของข้านะคะเขาจะเรียกว่าอาวุธชีวภาพค่ะ เรียกคือของดูก็ชอบรังสีเลย ได้หนูเอาไปให้คนได้ไหมเนี่ย เอาให้คนอื่นได้ไหมเว้ยเผลอหยิบอาวุธชีวภาพอีกแล้ว นะเปิดอันนี้นะคะ นกนางนวล ไหนได้บ้างมามา ฉันอยากได้ปู โอ้ย ขอข้ามไปได้ Oasis Egg มา นี่ไม่ใช่ นี่ไง Oasis Egg ไอ rare egg นี่ของข้าวก็ได้มาจาก summer นะคะ เนี่ย summer อะไรอ่ะ จี เอ็ม เล่นอีกแล้ว นี่นะคะ Oasis ไม่ใช่ นี่มันไข่อะไรเนี่ย อ๋อ เครื่องข้ามก็อาจจะช้านิดนึงนะ ถ้าวางไข่ใกล้กันนี่ แลเอะ อ้าวมันเต็มสีแล้วเดี๋ยว อ๋อ ตกใจ เว้ยอะไรนะ ดอกกระหล่ำข้าวมันชอบอันใหญ่อะไม่รู้ทำไมมันน่าจะเป็นบั๊กนะ เมื่อวันที่ ที่สี่มั้งมีกิจกรรมฮะภูเขาไฟภูเขาไฟระเบิด เดี๋ยวอาวุธชีวภาพฉันอยู่ไหน อาวุธชีวภาพ อาวุธชีวภาพ เพื่อนงงเลยอ่านี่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  มันเข้าหยิบอาวุธชีวภาพเพื่อหยิบ sunflower เอ๊ะคุณมันใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวบอกว่าเองจะลงไป เพื่อนแมวอย่าคิดสั้น หลังจากที่เอเครื่องตู้นี้มาตรงนี้เขาคิดว่าไม่ค่อยมีใครมาตรงนี้เลยนะ แล้วเขาจะไม่ใช่ นี่เขาปีนขึ้นมาตักของภูเขาไฟ สาวๆ เอาสาวๆจะกระโดดลงไปเหรอ โอ้ย เฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรอยู่ตรงสวนเนี่ยโอ้โหลาวาที่ยังตกค้างนะ ไม่ถือแล้วแหละ แต่เขาคิดว่าเครื่องพุ่งหรอหลังจากที่อัปเดต summer มาผมก็คิดว่าไม่ค่อยมีคนไปทางนั้นเลยนะ ไม่มีเลยอ่ะ งงไม่เส้นๆนี่คืออะไรไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ก็นึกว่า พระเจ้า เมื่อวันที่ ที่สี่อะมันเหมือนเป็นวันฉลองชอบอเมริกันนะคะของเขาก็ไปซื้อนกมานะคะ ไปซื้อพลุมาจุดเล่น ซื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เฮ้ยอะไรอะ ซันก็อตเหรอ แล้วเองมาจุดพลุทำไมยังไม่ถึงเวลา มีนกคนนกอินทรีเท่ อืมอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่มันแบบเอา อ้าวก็ก็ได้นกกีวีมาด้วยนะคะ นี่มันยุ่ง ไหนนี่ นกอินทรีใส่หมวกละครสัตว์นะคะไม่รู้มันเหมือนละครสัตว์อะ แล้วของข้าก็ไปซื้ออะไรนะ นี่ไง นี่คือรีซัมเมอร์ นี่คืออะไรอ๋อเครื่องพ่น อันนี้อ๋อมันอ่านว่า ทำไมรู้ว่ามันเขียนว่าหกสิบห้า จุดไหน อ๋อ อันนี้ก็จะได้หลายอันนะทุกคนแบบสมมติว่าซื้ออันหนึ่งได้ อ่าได้สามสิบอันอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่แน่ใจว่าซื้ออันหนึ่งได้เท่าไหร่ เขาต้องบอกเรา แต่เงินเขาไม่ ไม่รู้จะซื้ออะไรดีอ่ะ อยากได้กล้วยพัดนะแต่ว่า ทำไมไม่มา ไม่เป็นไรค่ะดูสวนปลาไปก่อน นั่นน่ะกล้วยพัดที่มันเทแสงกระจายออกมาที่มันอยู่ข้างๆพลุอ่ะอืมนั่นแหละกล้วยพัด ของจริงก็เป็นแบบนั้นแต่ของข้าคิดว่าของจริงมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะถ้าเกิดว่าเรา เราแบบอยู่ตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ตรงต้นกล้วยเราติดไฟใช่ไหมมันก็จะน่ากลัวขึ้นมาเลยอะค่ะ เนี่ยเขาก็ซื้อมาด้วย นะคะตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเอาไว้แบบวางตกแต่งในสวน หาอะไรอะ ไม่รู้อะ ของข้างงงมากว่าไอ้ส้นๆนี่คืออะไรบ้างเหรอ เดี๋ยวเราไปซื้อของที่ป้าร้านเกียร์กันค่ะ ของข้าต้องการพลั่วไว้จัดแต่งสวน ป้าป้ามีพลั่วไหม พลั่วเหรอมาดูเองสิ ไอ้ป้ามีสามอัน นี่ค่ะป้า ขอเหมาหมดเลยนะคะ เนี่ย เอาป้ามีสต็อกไปแล้วก็จะซื้อ basic สปริงเกอร์ ของข้าอยากได้เป็นขยายอ่ะ ทำไมไม่เจอ เฮียแซมคะเฮียแซมเฮียขายอะไรบ้าง เฮียเหรอเฮียไม่ได้ขายอะไรเลยนอกจากสิ่งที่หนูไม่ต้องการ บอกตรงเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูสวนปลากันนะคะ โอ้ถังมะเขือเทศออกมาเลยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห นี่ไม่ดีก็ต้องสปันบ็อก เราเขาเห็นนะทุกคนในต้นเนี้ยที่ของเขาเหยียบอยู่เนี่ยมันสุ่มสีนะทุกคน ของข้าเหมือนจะได้สีอะไรอะลืมแล้วอะ เว้ย ไปไหนอะ ของข้าสาบานของข้ามี ไปไหนอะ จี เอ็ม อะไรอะแล้วนี่อะไรเนี่ย สถานะเรนโบว์ไปติดอะไร เป็นติดอะไรที่ดอกกะลา โอเคช่างมัน นี่ของเขาชอบท่านี้ อะไร มายืนเต้นกลางแบบแบบ อาวุธชีวภาพ ก็ถืออาวุธชีวภาพอยู่ นะ เอาดูสิถืออาวุธชีวภาพอยู่ หรือว่ายืนเต้นอยู่กลางแบบ อาจิตันโตด้วยได้รู้ไหว คนนั้นก็กับเขาด้วย เอ้า อะไร กำลังมันมัน กำลังมันเลย อ้าวหล่น ตกใจหมดตั๊กแตนนี่น่ากลัวจริง ทุกคนดูป้าดิ ป้าไปหาไหนเอ๊ะ สี่ฟอง บักเอ็กอีกสองฟอง บักเอ็กไม่เท่าไหร่แต่ไนท์เอ็กเนี่ย นี่ผมซับดอกไม้ของป้า โอ้โห อยากขึ้นต้นมะพร้าวอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะไม่เห็นอะไรอย่าง อะไรนะ เดี๋ยว เราไปที่ นะจะไปกันต่อ งานนี้ เดี๋ยวเราค่อยจุดฉลอง ดูกี่ครั้ง มันขึ้นมาทีละ น่าจะสิบสิบเก้านะทุกคน มาจุดกันนะจ๊ะ เอาเถอะทำไม เป็นคำว่า grow garden นะคะ น่ารัก แล้วทำไมไอ้นกนี่ยังส่องไม่หยุด ไม่ไรน่าจะบักนะ อะไรอะทำไมไป ป้ารังเกียจป้าขายพลั่วป้า เฮ้ยขายบ้านขยายซื้อดิ ไม่มีอะไรทุกคนแจกได้ ว้ายอะไรวะเนี่ย โอ้ยมาอีกแล้วดีเจแซมมา อาวุธชีวภาพที่สามารถสังหารทุกคนได้ภายในสิบวินาที ว้าย อะไรวะเนี่ย ป้าบอกฮะลูกมีสับปะรดไม่ใช่ลูกมีต้นมะข้าวหม้อแกงแล้วก็ต้องมี สับปะรดยักษ์ ต้นมะข้าวหม้อแกงยักษ์ ตอนแรกก็นึกว่าเอเลี่ยนมาเล่นแผ่นซีดีดีเจนี่ เฮ้ยอะไรก็มีนะ อุ้ยอะไรอ่ะ น่าจะผลไม้ซัมเมอร์กระเด็น มีสับปะรดมีกล้วยเนี่ย จะทิ้งออกมาทำไมเสียดาย ไหนไหนทำไหม นี่ ไม่เห็นอะไรเลยแล้วปุ๊บ อ่าไม่บัง เห็นเล็กๆอยู่ อ่าซันฟลาเวอร์ นี่แซม เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมแซม มันคืออะไรรู้ไหม น่าสนุกเลย นาน รอไปอีกยาวๆ เรายิ่งยิ่งยิ่ง เนี่ยหนูก็เห็นนะคะมันเป็นอีเวนต์ไดโนเสาร์ค่ะมันจะมีเครื่องผสม ดี เอ็น เอ อะค่ะ เหมือน Jurassic World เลย Jurassic Park Jurassic World ของขวัญข้าวเคยดูแต่แบบ Jurassic Park ที่มันเป็นแบบการ์ตูนนะคะ ขวัญข้าวจำได้แค่มันจะเป็นลูกกลมๆเหมือนของแฮมสเตอร์ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องคันบังคับเหมือนรถอยู่ข้างในค่ะ แล้วเราก็ต้องเข้าไปในนั้นนะคะแล้วก็ด้านนอกก็จะมีไดโนเสาร์ไล่เราอยู่น่าจะเป็น T-Rex นะคะ คือมันจะมีมันจะลูกกลมๆเหมือนแฮมสเตอร์ค่ะส่วนด้านในก็จะแบบ เป็น เหมือนคันบังคับอะค่ะแล้วก็มีมันจะเหมือนมันจะขยับ ด้วยตัวเองนะคะมันจะแบบขยับหมุนติ้วไปหมุนติ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ไดโนเสาร์ไล่อยู่ข้างนอก เรากำลังรออีเวนต์ The จี เอ็ม อยู่นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อ อี พี หน้าทุกคน ไปล่ะ